Standing on the edge of a cliff, realize there must be more to life than this. Reaching for the stars, traveling so far, like a dragonfly. Just grab my hand from heaven's end with me tonight. I run away. I run away.
กูขี้อยู่
เห็นเป็นไรเลย ก็เห็นประจำอ่ะ
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยประจำเลย
อุ้ยอีสกปรกอะไว้ ทำไมทำตัวซกมกโสโครกอย่างนี้วะเนี่ย
อืม นี่ดิถึงจะเรียกว่ารักกันจริง เขาไปขี้แป๊บนึงนะ
มึงไส้เน่าเหรอ
From heaven's end with me tonight. I run away.
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปซื้อใหม่
เบื่อพวกนู้นอยากไปดูหนังอะ
ฮะ โอ้ยไม่ต้องไปดูหรอกซื้อแผ่นเอาก็ได้
ทำไมแต่ก่อนอะไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวนี้อะไรอะเอะอะก็ให้ช่วยตัวเองช่วยตัวเอง
ก็ดูเดี๋ยวนี้ดิซกมกมูมามไม่เหมือนแต่ก่อนน่ารักมุ้งมิ้งจะอ้อนก็อ้อนไม่ได้กินอะไรมาปากก็เหม็น
บีอ้อนมันก็น่ารักดี แต่ถ้าเกิดบีโอนตังเข้าบัญชีมันจะน่ารักกว่า
เฮ้ย อย่าหยิกเขาเดี๋ยวเขาร้องนะ
โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ แต่ว่าวันนี้เด็ดจริง
อาหารน่ะเหรอ
เปล่า กินปากบีเนี่ย กินปากบีเนี่ย
น้ำพริกกะปิเล่นกูแล้วไงอ๋อเดี๋ยวนี้มีรังเกียจนะทีเมื่อก่อนใกล้แค่ไหนก็ไม่หนีเดี๋ยวนี้ไล่เลยนะ
กินปากไม่ใช่เรื่องสลบ
ตลกไหม
เพราะว่าบีต้องเอาเนี้ยไว้ติดตัวตลอดแล้วแหละเหมือนเขาเนี่ยเห็นปะ อ่ะ นี่ มายมิ้นท์ Fruit Mint ใหม่ เนี่ยหอมหอมรสสตรอเบอรี่เพิ่งออกใหม่หมาดๆเลยนะ
โอ้ยเขาไม่ค่อยชอบกินลูกอมเดี๋ยวเขาไปแปรงฟันก็ได้ป่ะยิ่งรสชาติมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยเขายิ่งอร่อยว่ะ
บอกแล้ว
หอมรสสตรอเบอรี่ด้วย
แน่นอน
เย็นด้วย
นั่นไง เห็นไหมยังไม่ได้ชิมและเถียงกูตลอดโตมายังไงนี่เถียงจัง
ไม่ได้ส่งเสียอย่าเสือกสงสัย
ว่าไงนะ ทีดิ
บีอ่ะมีแต่ความเรียบหรูเรียบยังสมองเลยไม่มีรอยหยัก
พูดอีกทีดิ
บีอ่ะมีนออยู่บนหน้าอย่าคิดว่าเป็นม้ายูนิคอร์น อะไรอ่ะ
พูดแล้วหอม
Burning the bridge that keeps us.